บอกคำเดียวล่ะ ข่อยไปไซอะไรครับเป็นซื้อข่อย ดินมองใดแดนมองนั้นเป็นซื้อข่อยข่อยไปได้หมดสุหมอง คันมองใดข่อยไปนะคือตำรวจประกาศครับตำรวจไม่กล้าจับค่อยก็แล้วกันล่ะ ก็ได้แค่นั้นแหละพี่น้อง ไปข่อยไปเหยียบมองนั้นนี่คือมองงานนั้นเป็นของข่อยเหมือนล่ะพี่น้อง คันมองใดข่อยกล้าเหยียบเด้ มองใดข่อยว่ากล้าย่างไปเหยียบเนี่ยไม่เหมือนของข่อย ถ้ามองใดข่อยกล้าเหยียบเนี่ยคือของฉันจ้า จริงๆอืม มองใดเขายางได้ยางมองใดเขายางได้แบบ ถือกฎหมาย ย่างแบบตำรวจไม่จับเขากับย่างเลย แล้วย่างบ่ได้ไปล่าล้านไผ่บ่ได้ไปว่าผู้ใดบ่ได้ไปห่วงด่าคน อืม ย่างแบบสวยๆเลยไหมอันนั้นล่ะอันนั้นก็ได้ เบ้าสู่กันฟังเด้ออันนั้นก็ได้เบ้าสู่กันฟัง ให้มันมีสติมันมีหยังในการใช้ชีวิต แต่ว่าข่อยนี่ข่อยก็บอกได้แค่นั้นว่าข่อยไปนี่ข่อยบ่ได้เป็นหยังข่อยไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปยามบ้านเจ้าของเจตนาข่อยคือข่อยไปเยี่ยมไปยามบ้านเจ้าของมันเป็นอย่างนั้นบ่หนึ่งไปเยี่ยมบ้านเจ้าของสองพาลูกโตเกียวไปเที่ยวไปเล่นหยังเออพาศิลปินโตเกียวนั้นเราไปกินไปเที่ยวเออไปกินไปเที่ยวกับบ้านของกันไผ่แม่ไปบ้านเจ้าของแม่เออสองสามไปก็ไปอุดหนุนไปดีไปม่วนไปซื่นไปมิตรภาพไปนั่นไปนี่บ่ได้มีปัญหาน้ำผู้ใดเออไปเอามิตรภาพไปเอาบรรยากาศคือสุดท้ายเราไปไปบ้านเจ้าของอะล่ะพี่น้องสุดท้ายเราไปในพื้นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สิ่งที่ที่ค่อยจะ พูดเป็นครั้งสุดท้ายคือ สุดท้ายแล้วเดินได้อย่างสว่างผ่าเผยเดินได้อย่างถูกกฎหมายเดินได้อย่างสง่าเสงยเดินได้แบบ ยังไงล่ะ เดินได้แบบสง่าผ่าเผยอย่างเพราะฉะนั้นแล้วข่อยน่ะไม่ได้ข่อยน่ะไม่ได้อยากอย่างดอกแต่ว่าข่อยไม่อยากให้ มามาเข้าใจฉันว่าฉันต้องการไปเหยียบย่ำไป อ่าให้ท่านผู้นี้เสียหายหรือไป พยายามให้ปืนที่จะแบบบ่ดี ฉันไปในมุมมองของฉันคือหนึ่งฉันไปฉันไปไลฟ์สดขายของฉันไปฉันไปกินไปเที่ยวไปเล่นไปอย่างนั้นลูกน้ำน้ำลูกลูกศิลปินโตเกียวมิวสิก นะ อืมแล้วมือนี่นี่คืออย่างมือนี่นี่ หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่เรียนอยู่อุบล อยู่ซื้อขันอยู่ซื้อขันขันว่าได้ไปดอกพี่น้องแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่อุบลพอดีมันประจวบประจวบเหมาะพอดีถึงได้ไปมันบอกอืมอยู่ซื้อสิตั้งเข้ากันไปนี่ ก็ไม่ได้ไปดอกพี่น้องเพราะว่างไม่ได้ว่างไปสั้นดอก มันอยู่ไกล จากนี่ไป บ้านยะโสขันเนี่ยมันสี่ชั่วโมงผุนมันอยู่นี่เรือผุน อยู่นี่ปลาในโดงผุนอ่ะอืม ห่างกับเว้ยฉันทำกับมี่ข่อยสิไปอีหยังข่อยสิสะออดไปดูนั่นตีแต่ว่าที่ข่อยไปนี่นึงข่อยไปจอบเบื้องบ้านเจ้าของเออมันมีปวกจอมีอันนี้บ่ เป็นบ่หลับพี่น้อง ข่อยไปอยู่นั่นข่อยไปอยู่ได้บ่ฮอด บ้านข่อยสร้างบ่ฮอดได้สี่เดือนข่อยก็ได้ออกมาไม่ได้ข่อยไปจอบนี่ข่อยเป็นหยังข่อยผิดหยังบ่นั่นบ่ล่ะเออจุดประสงค์ข่อยคือไปแค่นั้นล่ะพี่น้องข่อยบ่ได้หยังหยังเลยข่อยเว้าสู่เจ้าฟังซื่อ อืม อืมนั่นล่ะอยู่นี่มันดีอยู่แล้วของข่อยเนี่ยข่อยบ่ได้ไปอ่อนที่ไปซุมือปานนั้น ถึงไปซุมือกับว่าผิดบ้านเจ้าของ ไปซุไป โอ้ย วางเลยเนาะ อยู่หันนั่นมันบ่มีห่างบ่มีหยังโอ้ยต่อยอดหยังกับบ่ได้ หาว่าข่อยสิไปสอนมันนั่นข่อยว่าสอนมันต่อยอดหยังบ่ได้ คันเข้าเมืองกับผุ่นบักดำสองชั่วโมงผุ่น แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเขาได้เฮ็ดได้สร้างเขาก็ต้องไป เขาก็ต้องไป เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปเบิงไปแย่ง บ่ถิ่มบ่ป๋าสมบัติของเจ้าของ ทำกำแพงบ้านเลย ทำทำไม ในเมืองของเขามันเป็นเมืองทุกหม่องอยู่ตรงนั้นทำทำไม ทำทำไมกำแพงเนี่ยทำทำไมก่อน เหตุผลยังต้องเหตุกำแพง บ่มีเหตุผลอย่างที่ต้องเหตุกำแพงไหมพี่น้องคอยบ่มีเหตุผลยัง ต้องเหตุกำแพง บ่มีเหตุผลอีหยัง ต้องเหตุกำแพงเพราะเป็นของข่อยเบิดสุหมอง ข่อยจะไปกั้นของเจ้าของให้หยัง เห็นบ่ สมมติเนี่ยข่อยก็ทำมาหากินอยู่แล้ว แล้วฝากถึงคนที่บอกว่า ข่อยลืมบ่ได้ข่อยนั่นบ่ได้ข่อยนั่นบ่ได้ข่อยไปนั่นไปนี่ไปหวงไปหวง ดูหน้าด้วยจ้ะ ดูหน้าด้วยดูกิริยาท่าทางด้วยจ้ะ อืม บ่ต้องห่วงบ่ต้องหยังผู้ใดมีกินมีใส่ซาถูย่อดีใจนำ ข่อยดีใจนำ เออว่ามันเหลือมันทัวซาเว้ากันเป็นกันนี่ว่า อดีตอดีตสิดีสิซัวให้เพิ่นดีเพิ่นดีไปข่อยยกย่อดีนำข่อยดีนำข่อยดีใจนำข่อยว่าคักแล้วว่า ข่อยดีใจนำ แต่งขันหาบูชาดอกธูปเทียน ย่อขันหามาแขนหมักเบงถวายเจ้า ขันเจ้าดีเอาขันหมักเบงไปไหว้เลย ไหว้เข้าไปให้มันดีมันดีอืม ให้เจ้ามีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่น ให้ตื่นได้ลูกให้หลานเต็มบ้านเต็มเมือง ตั้งสี่รถนะ ให้พี่น้องสมมตินี่ข่อยบ่ได้ โกรธไผบ่ได้เขียดไผ อืมแต่ว่าขันเสียว่าข่อยกันหัวซื้อเงินเจ้าของข่อยบอกกันเพราะมันเป็นของข่อยหมดทุกอย่างที่มองหัน เออมันเป็นมันเป็นกั้นของจริงทำไมอ่ะตรงไหนต้องกั้นไม่มีตรงไหนที่กั้น กั้นเฮ็ดหยัง กั้นเจ้าของมันเสียเงินเฮ็ดหยัง ในเมื่อมันมีโรอ้อมอยู่แล้วจะรั่ว ข่อยถึงว่าใครดีก็ดีใจนำสาธุมือนี่เอามือนี่เด้อกันเป็นการสาธุลูกหลานเอ้ย คันข้าพเจ้านี่คิดไล่ตัวผู้อื่น คันข้าพเจ้านี่อยากแต่ให้เขาล่มจม ให้ใครนี่ทุกไปนาแต่ว่าคันใครเห็นเขาดังเขามังเขามีเนี่ยให้ใครคันใครคิดว่าเอากระเด้อคันเอาทีเดียวใครสิสาธุเด้อพี่น้องมัน ใครสาธุว่าเอาทีสาธุคันใครคิดไล่ตัวผู้อื่นนี่ให้ใครจมจมแต่ใครคันใครคิดดีหวังดีคันใครอยากให้เขาได้ดีคันใครอยากให้เขาได้เลิศนั่นให้ใครรวย ระดับประเทศเดี๋ยวก็แตกสดๆคือยัง ขี่หินทรายเด้อเงินผู้ขาสันดอก อืมบอกน้ำปูองค์ท้าวเวสสุวรรณดีว่าเฮาคิดดีทำดี บ่ไปคิดไล่บ่ไปโคตรโกงไผให้เฮารวยไม่หม่องรวยรวยไม่หม่องไว้เออแต่ว่าคันเฮา คันเฮาคิดไล่คิดบ่ดีคิดให้เขาล่มจมเนี่ยให้คอยจมไปน้ำเขาซะแต่ว่าคันในเมื่อให้คอยให้คอยดี ให้คันเขาดีก็คอยกระเสียดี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 เพราะอย่างสุดท้ายแล้วคนเราตายไปอ่ะมันไม่ได้อะไรมันคงไม่แต่คุณงามความดี ตายไปนั่น โกรธเครียดกันไปนั่น สุดท้ายแล้วก็บ่ได้หยัง เออโกรธกันเครียดกันแทบจะตายนั่น แต่เขาอยากจะบอกแค่ว่า ไพ่ที่เป็นยังไงให้เพื่อนเป็นเขาก็ดีใจน้ำเห็นพี่ดีใจน้องก็ดีใจด้วย น้องจะช่วยแต่งขันหาดอกมาบาย ขันหมักเบงดอกย่อขึ้นถวายหัว นะแม่